สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับรบกวนช่วยกดติดตามหรือกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ ตัวนี้คือวัวแท้ง
ใช่
รกไม่ออก
ใช่ มันจะผอม
จริงเหรอครับ
จริง ก็เขาบอกอ่ะ ก็ดูขนาดให้ตะพิงมาฉีด2-3 รอบแล้วมันยัง
อ๋อ
เนื้อหนังมันยังไม่ขึ้นเลยไหมมันมีแต่กระดูกอ่ะ
ครับผม คือวัวเราแท้งเนาะ
จ้ะ
แล้วรกไม่ออกนี่เขาบอกว่าวัวมันจะผอม
ใช่
เรื่องจริงเลยใช่ไหมครับนี่
น่ะ
ครับผม
ลูกมันเท่าข้อมือแล้วมันออกมาเนี่ย
อ๋อ
อีตัวนี้ก็ ครบเดือน
โดนชนแท้งเหมือนกัน
จ้ะ
โดนตัวไหนชนครับ
นั่นน่ะ
อ๋อ
เขานั่นแหละนั่นแหละ
ครับผมโอ้อันตรายเนาะ เราสุดท้ายเขามาแก้อย่างนี้
จ้ะ
พอเราทำอย่างนี้เสร็จแล้วมามีเหตุการณ์แท้งอีกไหมครับ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยสวัสดีครับผม ที่นี่ที่ไหนครับบ้าน
บ้านใหม่
ตำบล
สำโรง
อำเภอ
อำเภอเมืองสุรินทร์
คุณป้าชื่ออะไรครับ
ชื่ออี
ชื่ออีบ้า <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับ
จ้ะ มา
อันนี้คือพื้นที่ที่ป้าทำไว้ให้วัวได้เดินเนาะ
จ้ะ
สำคัญมาก ลงทุนหมดเท่าไหร่ครับนี่
ไหน
เนี่ยลงทุนหมดเท่าไหร่ครับ
ไม้เองซื้อตะปู
อ๋อแค่นั้นอ๋อ
อย่างเดียว ทำเอง
ทำเองด้วย
จ้า
อ๋อเชิญนี่ครับคุณป้าครับอันนี้คือพื้นที่ที่คุณป้าไว้ให้วัวได้เดินเนาะ
จ้า
มันไม่ออกไปไหนแน่นอน
ไม่หรอกมันจะไปไหนได้ดูที่สูงแล้วที่ที่แล้วมันโดดออกมา
ครับผม อ๋อรอบที่แล้วโดดออก
ใช่
สุดท้ายมาเป็นอย่างนี้จบเลย
จ้า
อันนี้คือรังอาหารของคุณป้านะผู้ชมครับเป็นรู ทั้งอันเลยนะคุณป้าเนาะ
จ้า
ทำไมถึงทำงี้ครับคุณป้า
ไอเศษดินเศษฟางจะได้ร่วงไปข้างล่างเราจะได้ไม่ต้องเก็บไม่ต้องกวาด
อ๋อ
กวาดแค่หยิบแค่ชิ้นใหญ่ๆออกแค่นั้นเอง
ประหยัดเวลา โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับทำมานานแล้วหรือยังครับอย่างนี้
ก็ทำอย่างนี้คอกนู้นก็อย่างนี้เหมือนกัน
เหมือนกันเลย
จ้ะ
ใช้ผลได้ดี
จ้ะ
เมื่อก่อนเราคงไม่ได้ทำอย่างนี้เนาะ
ก็มีคนเขาสอนใหม่ที
อ๋อเมื่อก่อนทำรังอาหารยังไงครับทั้งนั้น
เมื่อก่อนไม่ได้ทำมันก็เหยียบตอนเลี้ยงใหม่ๆอ่ะ
ครับผมตอนนี้คุณป้าแล้วกันเนาะ จะเอาวัวเข้าคอกใช่ไหมครับนี่ อ๋อเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
ได้ทำเลยติดก็
<laughs> ไม่รู้พันธุ์อะไรนะผู้ชมครับไม่สเกลือก็คือไม่รู้จักนะแป๊บหนึ่งนะผู้ชมครับให้คุณป้าเขาเอาวัวเข้าคอกก่อน มีทั้งหมด7ตัว
จ้า
ให้กินอะไรบ้างครับป้านี่
กินหญ้ากับฟางแค่นั้นเลย
หญ้ากับฟาง หัวอาหารแล้วครับ
ไม่เคยให้กินเลย
ไม่เคยให้กินเลย
จ้า
แล้ววัวอ้วนไหมครับทั้งนั้น
มันก็ตามธรรมชาติมันแหละ
อ๋อเราเลี้ยงตามธรรมชาติเนาะ
จ้า
ให้กินธรรมชาติอยู่แบบธรรมชาติด้วย ครับผม เริ่มต้นมานี่เลี้ยงสายพันธุ์นี้เลย
จ้ะ
ทำไมถึงเลี้ยงสายพันธุ์นี้ครับป้า
โอ้ก็ไม่รู้เขาบอกให้เลี้ยงก็เลี้ยงตามเขาบอกเนาะ
อ๋อ เขาบอกให้เลี้ยงก็เลี้ยงคือปกติแถวบ้านเราเนาะจะเลี้ยงวัวไทยบ้านเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ป้ามาถึงก็จัดโกเบเลยเลี้ยงง่ายครับสายพันธุ์นี้ป้า
ก็ไม่เห็นมันเป็นอะไร
อ๋อไม่เห็นมันเป็นอะไร
จ้ะ
ครับผม ส่วนมากตัวของคุณป้านี่ผสมพ่อพันธุ์หรือตัวหรือหลอดครับ
ไปผสมพ่อพันธุ์
ทำไมถึงเลือกผสมพ่อพันธุ์ครับป้า
ผสมหลอดมันไม่ติด
อ๋อ เราเจอปัญหาอย่างนั้นมา
จ้ะ
คือผสมหลอดแล้วไม่ติด
ไม่ติดเลย
ครับผมแล้วพอผสมตัวเป็นยังไงบ้างครับทีนี้
มันก็ให้ลูกอยู่
ครับผม คือถ้าไม่แยกนี่ไม่ได้นอนเลย
จ้ะ
ทำไมเหรอครับป้า
ก็ได้จ้ะ
อ๋อมันชนกันหนักเลย
จ้ะ
สุดท้ายเราต้องมาจบด้วยการแยกคอกอย่างนี้
จ้ะ
พอแยกคอกอย่างนี้เป็นยังไงบ้างครับ
มันก็จะอยู่ของมันอ่ะ
อ๋อมันอยู่ได้อยู่ใครอยู่มันไป
จ้ะ
ครับผมแสดงว่าเมื่อก่อนนี่มีอุบัติเหตุถึงขั้นชนกันแท้งลูกเลยเหรอครับ
จ้ะ
อ๋อ กี่ครั้งครับ
นี่อีสองตัวเนี่ย
โดนชน2 ครั้งเลย
ไม่ ไอตัวนั้นน่ะแท้ง ได้4 เดือนน่ะ
ครับผม
ลูกมันเท่าข้อมือแล้วมันออกมาเนี่ย
อ๋อ
อีตัวนี้ก็ ครบเดือน
โดนชนแท้งเหมือนกัน
จ้ะ
โดนตัวไหนชนครับ
นั่นน่ะ
อ๋อ
เขานั่นแหละนั่นแหละ
ครับผมโอ้อันตรายเนาะ เราสุดท้ายเขามาแก้อย่างนี้
จ้ะ
พอเราทำอย่างนี้เสร็จแล้วมามีเหตุการณ์แท้งอีกไหมครับ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยอ๋อ
จ้ะ
คือเราเจอปัญหามาเนาะวัวชนกันแล้วก็แท้งมา2
จ้ะ
ครั้ง
จ้ะ
แล้วเราก็มาแยกคอกอย่างนี้แล้วก็ยังไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนั้นอีกครั้งเลยเนาะ
จ้ะ
โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับเลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับนี่
ป่าแล้ว
ครับผม
ไม่กี่ปีแล้ว
เอาทำไมถึงได้มาเลี้ยงครับป้า
เลี้ยงส่งลูกเรียน
เลี้ยงส่งลูกเรียน
อืม
ใช้คำพูดอย่างนี้เลย
ใช่
มันช่วยได้ไหมครับ
มันก็ช่วยได้นะ
ตอนนี้วัวราคาถูกนะ
ใช่
แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับในฐานะที่เราเป้าหมายเราคืออยู่กับวัวจริงเลยใช่ไหม
ครึ่งต่อครึ่ง ใช่
แล้วเราเจอเหตุการณ์นี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้ยมันก็ช็อตหนักเลย
ตัวนี้คือวัวแท้ง
ใช่
รกไม่ออก
ใช่มันจะผอม
จริงเหรอครับ
จริงก็เขาบอกอ่ะ ก็ดูขนาดให้ตะพิงมาฉีด2-3 รอบแล้วมันยัง
อ๋อ
เนื้อหนังมันยังไม่ขึ้นเลยไหมมันมีแต่กระดูกอ่ะ
ครับผม คือวัวเราแท้งเนาะ
จ้ะ
แล้วรกไม่ออกนี่เขาบอกว่าวัวมันจะผอม
ใช่
เรื่องจริงเลยใช่ไหมครับนี่
น่าจะจริงอ่ะ
อ๋อแล้วไอ้ตัวนั้นที่แท้งนะครับรกออกไหม
อันนั้นโรคออกเห็นไหมมันจะไม่ผอมเห็นไหม
อ้วน อ๋อ ใช่ใช่เนื้อหนังคนละอย่างเลยเนาะ
จ้ะ
อันนั้นเหมือนคนแก่
อืมนั่นแหละ
อ๋อ
รุ่นเดียวกันเห็นไหมเนี่ย
ครับผมอันนี้เหมือนสาวๆเนาะ
จ้ะ
เหมือนกับ คนละผิวอะอีกคนหนึ่งทาเครื่องสำอางอีกคนหนึ่งไม่ทาเครื่องสำอางเนาะตัวนั้นขนยังไม่หลุดเลยเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ ไม่หลุด
อ๋อชัดเจนเลยนะครับ
มันผอมมากด้วยดูดิ
แล้วไม่ได้ลุกออกหรอครับหรือว่าไง
มันไม่ออกอ่ะ
อ๋อ
แล้วไอคนที่เป็นสัตวแพทย์เขาก็บอกว่าเขาฉีดยาให้รกมันออกแต่เราก็เฝ้าสังเกตการณ์มันก็ไม่ออกแต่ตัวนี้มันออก
อ๋อครับผมแล้วเขาวัวเป็นอะไรครับนั่น
อืม มันไหน
นู่นครับ
มันเนี่ยชนในนี่
ชน
แย่งหญ้ากันกินมันก็ลุก
โอ้ มีอุบัติเหตุหลายอย่างเลยเนาะ คือชนกันถึงขั้นเขาหักเลย
มันแย่งหญ้ากัน
อ๋อ
มันไม่ได้ชนกันหรอกมันก็มันก็ชนกันนั่นแหละมันไล่ชนในตัวเนี้ย
ครับผมแล้วรักษาไงบ้างครับนั่น
ไอเอายา
ม่วง
ใช่ใส่ยาสีม่วงกับไอ
มาพ่นอ๋อ
อะไรนะโซดาแกม
ยากันนอนโซดาแกม
โซดาแกมกับยากันหนอนโดยตรงแหละไอขวดเหลืองๆนั่น
ครับผมโอ้ผู้ชมครับเป็นกำลังใจให้นะครับเจออุบัติเหตุเยอะเหลือเกินเนาะ
อืม ค่ะ
ทั้งที่เราเลี้ยงดูดีมากๆเลยนะ วัวที่นี่ให้กินหญ้ากับฟาง
จ้ะ
ตอนเช้าให้กินยังไงบ้างครับ
กิน ถ้าป้ามีเวลาว่างเช้าก็จะกินหญ้าเย็นก็จะกินฟาง
ครับผม อ๋อแต่ถ้าไม่มีเวลา
แต่ถ้า ใช่ถ้าว่าเช้าต้องไปธุระเราก็ใส่ฟางไว้กลับจากธุระก็มาให้กินหญ้าเหมือน
ฟาง อ๋อ
วันเนี้ย
มันครับผมวันนี้ก็ไปทำธุระมา
อืม จ้ะ
ก็ให้
กลับมาจาก
ธุระ
ธุระก็ให้ตัดหญ้าให้กิน
ครับผม
อืม
พอถึงตอนเย็นปุ๊บนี้ก็จะให้กินฟางอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่
หัวอาหารไม่เคยให้กิน
ไม่
ครับผมแล้วพวกเกลือแร่ให้กินบ้างไหมครับ
กินอยู่
สำคัญไหมเกลือแร่นี่
มันก็กินนะกินดีด้วย
กินดีด้วย
เออหมดแล้วนั่นน่ะ
ครับผมคือเมื่อก่อนป้านี่เลี้ยงวัวขุน
ใช่
ได้กำไรจริงด้วย
ได้
แต่ตอนนี้นี่ไม่ได้เลี้ยงแล้ว
ไม่คุ้นแล้ว
โอ้ไม่กล้าขุน <laughs> ทำไมถึงไม่กล้าขุนครับป้า
อ้วนมันลง
วัวมันลง
ใช่
ไม่คุ้มกับค่าอาหารที่เสียไปเนาะเราก็ขุนให้ถูกจังหวะเนาะ
ไม่ใช่ จ้า
บางคนนี่ช่วงนี้ไปขุนวัวผมว่าเจ๊งนะ
เจ๊งแหละ ใช่เพราะมันครึ่งต่อครึ่งและอาหารมันไม่ได้ลงนะอาหารมันขึ้น
ใช่
อืม
แต่วัวนี่ราคาลงเอาลงเอาเนาะ
ราคาลง
ครับผมแสดงว่าถ้าเราขุนถูกจังหวะนี้อยู่ได้
อยู่ได้
แต่ตอนนี้ไม่ถูกจังหวะแน่นอน
ไม่
อ๋อครับผม
ป้าก็เลยปล่อยมันตามธรรมชาติ
เลี้ยงตามธรรมชาติ
อืม
ไม่ต้องลงทุนเนาะ
ไม่
คือป้ากำลังทำที่ให้วัวได้เดิน
จ้ะ
สำคัญมากไหมครับ
มันได้ออกกำลังกาย
วัวต้องออกกำลังกายเพราะอะไรครับป้า
ใช่ ถ้ามันอยู่อย่างนี้มันจะหงอย
เอาจริงเลย
จริง
แสดงว่าวัวที่นี่ต้องออกข้างนอกเกือบทุกวัน
ใช่
เอาไปผูกที่เราทำไว้
จ้ะ
อ๋อแล้วให้กินหญ้ายังไงครับทั้งนั้น
ก็เอาขนหญ้าที่เราตัดไปให้มัน
อ๋อครับผมก็คือถ้าเกิดว่าวัวแต่อยู่แต่ในคอกนี่หงอยแน่นอน
หงอย
เวลาออกไปเป็นยังไงบ้างครับอาการของวัวเนี่ย
มันก็ดูสดชื่นอ่ะ
สดชื่นเลย
ใช่ไม่ได้ผูกนะผูกแค่ตัวนี้ตัวเดียวเพราะถ้าไม่ผูกก็ไปไล่ชนเขาหมดเลย
อ๋อ ที่เหลือก็จะปล่อยเดินอิสระในพื้นที่ที่เราล้อมไว้โอ้ดีนะผู้ชมครับเป็นการจัดการที่ดีนะ
ใช่ใช่ ใช่ แต่ต้องผูกเชือกไว้กลัวมันกระโดดออกแล้วเราจับได้ไง
อ๋อ อันนี้คือหญ้าของคุณป้าแล้วกันเนาะ
จ้า
ปลูกหญ้าอะไรบ้างครับนี่
ไอ้นี่อันนี้เขาเรียกหญ้าหวาน
หญ้าหวาน
อันนั้นพันธุ์อะไรไม่รู้
กินนี่ เนาะน่าจะเป็นหญ้ากินนี่แหละผมว่า
นี่เนี่ยไอเนี่ยไม่รู้จัก
หญ้ากินนี่นะครับมีหญ้าหวานหญ้ากินนี่ขวามือนี้เป็นหญ้าธรรมชาติไหม
ใช่ใช่
ทำไมถึงปลูกหญ้าธรรมชาติครับ
มันขึ้นเองเมื่อก่อนมันเป็น กอกล้วย
ครับผม
แล้วพอหญ้ามันขึ้นก็ตัดให้วัวทั้งกล้วยทั้งหญ้าแหละ
อ๋อสุดท้ายเลยได้หญ้ามา
ได้หญ้ามากกว่ากล้วย
ครับผมหญ้าธรรมชาติเนี่ยหญ้าบ้านๆเราเนาะหญ้าหวายเนาะ หญ้าหวานหญ้ากินนี่นี่อันไหนมันโตเร็วกว่ากันครับ
ไอ้หญ้าไอ้เนเปียมันจะโต กว่า โตไว
ครับผม
ถ้าพูดถึงโตไวเนเปียกับไอ้พันธุ์เนี้ยไม่รู้พันธุ์อะไร
กินนี่ ครับผมถ้าเราตัดหญ้าเสร็จแล้วนี่ทำไงบ้างครับ
เอาปุ๋ยคอกมาใส่เอาขี้วัวนั่นแหละมาโรยๆแล้วก็ถ้ามันไม่ทันจริงๆก็จะยูเรีย
อ๋อครับผมแต่ว่าหลักๆเราคือปุ๋ยคอกเนาะ
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ทันจริงๆก็ยูเรีย
กระตุ้น
ครับผมวันหนึ่งลงทุนกับวัวเยอะไหมครับ
ก็เยอะนะ
กี่บาทครับป้า
แต่ถ้าเราไม่ได้ให้กินหัวอาหารอย่างนี้ก็หมดแค่ค่าปุ๋ย
แค่นั้น
ใช่
อ๋อ หญ้าฟางก็ธรรมชาติอยู่แล้วเนาะ
จ้ะ
ครับผม สุดท้ายนะครับอยากให้ฝากข้อคิดดีๆถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวต้องทำไงบ้างครับ
โอ้ยต้องมีใจรักจริงๆอ่ะถึงเลี้ยงได้
ครับผม
ใช่ ถ้าไม่มีใจรัก ไปไม่ได้หรอก
ห้ามเลี้ยงเด็ดขาด
ใช่ นี่ดู
ครับผม
ถ้ามันมีใจรักมันก็จะพร้อมอย่างอีตัวนี้แหละ
ครับผม
แต่ตัวนี้มันแท้งไงมันก็เลยเขาบอกว่าถ้าวัวแท้งแล้วรกมันไม่ออกมันจะเป็นอย่างนี้แหละ
อ๋อ อ๋ออย่างนี้เลยครับผมก็ประมาณนี้เนาะ
จ้ะ
โอเคครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมเจอกันคอกหน้าครับสวัสดีครับ